ธนบัตรที่ทำให้เราได้โบยบินขับปอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟินคุณผู้ชมคะเปิ้ลไอริณเนี่ยเขาออกมาโพสต์เล่าเรื่องราวบทสนทนาที่แบบว่าอุ้ยงานนี้บอกเลยยิ้มไม่หุบค่ะ ช่างไฟเขาบอกว่าเธอในอายุ 24 โอ้ my god คุณผู้ชมค่ะเปิ้ลไอริณค่ะ นักร้องนักแสดงชื่อดังนะคะ เธอมีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ค่ะ ก็คือ Facebook ชื่อว่าไอริณสีแก้วนะคะ เผยบทสนทนาของเธอกับช่างไฟค่ะ โดยมีการโพสต์ระบุบอกว่า morning ทุกคน พอดีไฟสปอตไลท์มันขาดก็เลยเรียกช่างข้างนอกมาทำเราบอกพี่คะฝากด้วยนะ ช่างเลยตอบว่าผมเนี่ยเป็นปู่คุณได้แล้ว เราก็งงยังไงนะ ถามว่าขอโทษนะคะ คุณลุงอายุเท่าไหร่คะ ช่างก็เลยบอกว่าผมเนี่ยอายุ 61 แล้ว เราก็บอกยิ้มยิ้มแล้วถามคุณลุงว่าเฮ้ยลุงคิดว่าหนูอายุเท่าไหร่ ช่างบอก 25 พอพูดเสร็จปุ๊บแล้วก็มองอีกรอบแล้วบอกเออหรือว่า 24 นี่แหละ นี่ว่าจะวิ่งขึ้นบ้านไปหยิบทิปให้แกสัก 200-300 นะ แถมกระทิงแดงให้อีกสักขวด มัดแกะแล้วก็เสื้อมิกกี้เมาส์เนี่ยช่วยพลางตาได้จริงๆ ชีวิตเราเนี่ยถ้าลองมองทุกเรื่องในแง่ดี มันก็จะมีแต่ความสุขเนาะ ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆ แล้วก็มีแต่รอยยิ้มกันทุกคนนะคะโอ้ยเรียกว่าเป็นปลื้มสุดๆค่ะ ถึงกับขนาดออกมาโพสต์เลยนะคะ จนงานนี้ค่ะแน่นอนว่าพอชาวเน็ตได้เห็นโพสต์ดังกล่าวเนี่ยแสดงความคิดเห็นมากมาย บางเข้ามาแซวนะคะบอกว่าลุงโทษนะคะลุงใส่แว่นตาหรือยังอ่ะบางคนก็บอกอ๋อเหรอครับ ดูสมวัยจริงๆแหละค่ะพี่เปิ้ลดูเด็กจริงๆครับ สวยเคยเจอตัวจริงครั้งหนึ่งครับ บางคนก็บอกว่าสวยเก่งบ้านก็สวยค่ะ คนก็สวยบางคนก็มองว่าใช่ครับป้าข้างบ้านผมเนี่ยก็50แล้วยังดูเหมือนคน25เลย แล้วแต่การดูแลของตัวเองแล้วก็การทำศัลยกรรมของแต่ละบุคคลด้วยครับทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเองนะคะ ถ้าเรามองว่าเราก็ดูดีในระดับหนึ่งแล้วก็จบค่ะ ใครได้ยินแบบนี้ยิ่งคนมาชมด้วยแล้วโอ้24 25ทั้งที่หน้าเราอาจจะปาไป40กว่าแล้วก็ได้แต่คนบอก20 25มันก็ได้ยินมันก็ใจฟูเป็นธรรมดาคุณผู้ชมค่ะมันก็มียิ้มหน้าบานกันบ้างเป็นเรื่องปกติค่ะ